Dot to dot ก็คือจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งเข้าใจไหมคะ สมมุติหนูไม่ชอบหนูก็เปลี่ยนกับเพื่อนได้ เอาให้ นั่นน่ะสิอยากรู้ว่ารูปอะไรต้องทำไม
ใครเอาบัว ใครเอาอะไรอะ ไม่รู้ ใครเอา
โอ้โห ไหนดูสิคะ ได้ตัวอะไรมั่ง อันนี้ตัวอะไรเนี่ย ไดโนเสาร์ใช่ป่ะ มีอะไรอีก โอ้โห อันนี้อะไรอะวัว หุ่นไลกา โอ้ยจระเข้น่ารัก โอเคอุ้ยน่ารักจังเลย อันนี้ตัวอะไรคะ หมาอะไรคะ หมาจิ้งจอก โอเคโมได้ตัวอะไรไป อ่ะโชว์หน่อย โชว์หน่อย โอ้ยผีฟักทอง ใช่ป่ะ น่ารักมาก อุ้ย Little Mermaid น่ารักเหมือนคนทำไหมเนี่ย น่ารักเหมือนคนทำเลย โอ้โห นี่ตัวอะไรนะคะ ยีราฟ ยีราฟ อะไรกับอะไรคะเนี่ย รถกับสิงโต โอเค อุ้ยน่ารักจังเลย ตัวอะไรคะเนี่ย นกฮูก โอ้ น่ารักเหมือนคนทำเลยนะปียา ออนปียา มา มันคืออะไร เอเลี่ยน โอเค โอ้ยน่ารัก นกฮูกตาลายหมดแล้วจ๊ะ หนอนอ๋อพี่เปิ้ลบอกหนอนยักษ์ โอเค เออ โอ้ยไดโนเสาร์น่ารักมาก ไป โอ้ยน้องเป็ดน่ารักจังเลย ตัวอะไรจ๊ะ โอ้ยลิงเจ๊ยกเจี๊ยกน่ารักจัง